ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ทางรถไฟไทยพม่านะครับ สร้างโดยชาวอังกฤษนะครับ อยู่นะเลขที่ 73 นะครับ ถนนเจ้าขุนเณร บนบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นเอกชนนะครับ มีค่าเข้าชมด้วยนะครับ ส่วนอยู่กันตรงข้ามกับ สุสานนะครับทหารต่างชาติ เดี๋ยวเราไปชมกันด้านนู้นนะครับ พิพิธภัณฑ์นะแดดร้อนนิดนึง อันนี้ เป็นบริเวณภายใน ของ พิพิธภัณฑ์นะครับ ทหารผ่านศึกนะครับที่กาญจนบุรี อันนี้เป็นของที่ระลึกนะครับ ขายของที่ระลึกนะ นี้เป็นประวัติเส้นทาง ทำไมต้องสร้างทางรถไฟสายมรณะนะครับ ทหารญี่ปุ่นบุกไทยนะ เข้าไปในเอเชียนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ระหว่างสงครามโลกนะครับ ญี่ปุ่นได้เข้ามาบุกจีนนะครับ โดยเข้ามายึดพม่าผ่านไทยนะครับระหว่างพรมแดนไทยพม่า นะครับทำทางรถไฟ สายมรณะนะครับ นี่เป็นทางเข้า พิพิธภัณฑ์นะครับ ที่กาญจนบุรี ตรงนี้นะครับจะเป็นสุสานนะครับ ศพเชลยศึกสงครามโลกนะครับ ปี 1939 ถึง 1945 นะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ 1939 1945 เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ที่เชลยศึกเข้ามาเสียชีวิตนะครับ ในการทำสถานีรถไฟนะครับ เป็นสุสานสงครามกาญจนบุรีนะครับ อันนี้นะครับเป็นสุสานนะครับ ตรงนี้เป็นอนุสรณ์นะครับ มีทหารต่างชาตินะครับ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ มาจากหลายประเทศนะครับ สหราชอาณาจักรนะครับ กว้างขวางมากครับ อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ ด้านข้างจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ด้านนู้นนะครับ 1943 1944 นะครับ ส่วนใหญ่อายุก็จะเป็นทหารนะครับ 30 ครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตรงนี้ไม้กางเขนนะ มาวาง นี้นะครับ ไว้อาลัยนะครับ นี่ผลจากสงครามโลกนะครับ เชลยศึกต่างๆมาเสียชีวิตที่นี่นะครับ